จังหวัดราชบุรีค่ะร่วมกันปล่อยคาราวานสิ่งของเพื่อช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ จังหวัดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ หลังจากเสร็จพิธีถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัด นางกรองการโกมลภมร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี นายณรงค์พลละเอียด รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายมานิตนุ่มอมรวดี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด ร่วมปล่อยคาราวานทานน้ำใจชาวราชบุรี พร้อมด้วยทีมแพทย์อาสาจากโรงพยาบาลราชบุรี เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดต่างๆ และนำสิ่งของที่รับบริจาคไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ที่จังหวัดนครราชสีมา ลพบุรี และภาคกลางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย อาทิ ข้าวสาร น้ำดื่ม อาหารแห้ง ไฟฉาย เสื้อผ้า เทียนไข ผ้าอนามัย เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ต่างๆ ต่อไป